ที่รี่ เขาเมฆนะครับ เขาเมฆ เสียงดังกังวานเขาเมฆไปแล้ว เขาเมฆนะครับ เห็นซ้ำกัน เห็นซ้ำกันนะ กว้างกับมุ้ยขึ้นบัดนึง โอ้ นะครับ โอ้ เสียดายนะครับ เมฆมาบังพอดี
ท่านคุณพ่อผู้ใหญ่บ้าน ฟังนี่มันคาค้างดนเนาะ แล่นเลย
นะครับ บ่ได้สอด บ่ได้โผล่เลยนะครับ
เชิญครับ เชิญครับ เนี่ย คุณสอดออกใต้ก้อนคุณ
โอ้ คุณสอดแล้ว
ครับ เป็นบั้งไฟล้านนะครับ ครับ จุดนะครับ จุด ครับ บนบานนะครับ แก้บนนะครับ ก็ซึ่งเพิ่นนะครับ เพิ่นจะบนบานไว้แล้วว่าคันสอบผู้ติดนะครับ สอบกับเจ้าหน้าที่ของรัฐติดก็นะครับ ก็สินำบั้งไฟ
เบรกได้หรือไม่
ว่าซั่นมีราคาบ่บูนี่
3 4 5 6 7 8 9 0
เบรกได้หรือไม่ ยังหย่อนหัวลงนะครับ
เอาก้อนใหญ่แล้วก็มาเข้าก้อนน้อยเซ้ยอยู่บัด
บังหลังเมฆอยู่
อ่ะ ลากว่าเข้าก้อนล่างอีกอยู่เด้อนะครับ
นะครับ น่าจะเบรกอยู่มั้งนี่ มันควรจะถลาย น่าจะไหลสอดแล้ว
เข้าขี้ฟ้าเด้อพี่น้องนะ ก้อนน้อยๆ นี่ว่าท่านเห็นสอดออกอยู่นี่ ครับ บั้งไฟนะครับ บั้งจุดถวาย
น่าจะเบรกได้นะครับ หลังเมฆ
ปู่เอ้ย อย่าบดอย่าบังไปเด้อ ออกมาให้ลูกให้หลานได้เห็นนะครับ ครับ วันนี้ลูกหลานก็ไปซอยการซอยงานนะครับนี่ ครับ หลายฟ้าหลายปีแล้วนะครับ บ่ได้มานะครับ มาเบิ่งมาแยงนะครับ บ่ทันได้เห็นโพอยู่ได้ล่ะ คือก้อนน้อยๆ นึงแล้วฮะนี่
ก้อนน้อยๆ นะครับ นี่
เอา ไปจังใดมาจังใดบัดที่นี่ก้อนเดียวนี่
ก้อนเดียว
ก็จังว่า ยังบ่เคยจับบั้งไฟใหญ่จักเที่ยบัดที่นี่
เนี่ยบอกควันสุดมันอยู่ครับ ควันสุดมันน่าจะอยู่นะ
ที่พาก้อนเดียวได้น้อยมันคือเป็นตังยึดแต่บัดนี้
ควันสุดน่าจะอยู่หันนะครับแล้วก็หายไป
เอา ที่
เงืด เงืดหรือไม่ เข้าหลังเมฆก่อนนี่เสียแต่ว่าน่าจะเป็นควันนะครับควันของไฟตัวนี้ หรือว่าเบิดควันแล้วมันพุ่งลงเลย ครับ คือสิมานำเมฆนี่คือสิมาไกลแท้ นั่นนะครับเป็นควันของไฟ แล้วก็เมฆก้อนนี่ไหลมาบัง นี่แต่ว่าเมฆก้อนนี้มาเรื่อยๆ
ทดสอบ ก้อนเดียวขอรอก็ว่าเห็นสอดนะครับแต่ว่าบั้งไฟไปไกลอีหลีเด้อพี่น้องนี่ ครับไปไกลแล้วก็นะครับขี้ฟ้ามันก็หลัวน้ำนะครับถ้าเขาตามมาตั้งที่แรกเลยก็ นะครับก็โอเคอยู่แต่อันนี้มันก็ นะครับว่าเขาขี้ฟ้านะครับขี้ฟ้ามันเป็นนะครับเป็นสีมืดๆควันว่าน้ำนั่นละ นะครับนี่มันกรรมการตาบ่ดีน้ำอีกบ่ ก็มันมาลากเข้ามาก่อนต่ำๆนะครับ โอ้ ถวายหลวงปู่แสดงว่าเนี่ย